เรื่องที่ฉันจะเล่ามันเริ่มมาจากมอนสเตดยุคเก่า ในตอนที่อาณาจักรถูกปกครองไปด้วยเผด็จการ ฉันรู้จักเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขารู้จักวิธีเล่นพิณและแต่งบทกวีด้วยตัวเอง แต่เขาเกิดมาในกำแพงพายุ และไม่เคยเห็นท้องฟ้าสีครามเลยแม้แต่ครั้งเดียว ฉันอยากรู้เวลานกบินมันเป็นยังไง ดวงตาของเขาช่างดื้อรั้นและเปล่งประกาย แต่เสียงของเขานั้นก็ถูกเสียงพายุกลบไปจนหมด เพราะลมพายุหมุนนั้นจะละไว้เพียงเสียงแห่งการสรรเสริญเท่านั้น ท้องฟ้าที่แจ่มใส บทกวีและบทเพลงที่อยู่นอกกรงขัง มันก็คู่ควรกับการต่อสู้ให้ได้มาไม่ใช่หรือไง เพราะเหตุนั้นเด็กหนุ่มจึงได้ส่งคำเชิญมาให้ฉัน ไปกับฉันเถอะ ไปกำจัดเผด็จการให้สิ้นซากและทำลายกำแพงพายุกัน เด็กหนุ่มคนนั้นได้ชูธงแห่งการต่อต้าน ฉันเองก็ได้เข้าร่วมสงครามเพื่ออิสรภาพเหมือนกัน กลุ่มผู้ทำลายกรงขังได้รับชัยชนะมาโดยตลอด เทพเจ้าล่มสลาย พายุนับพันโกลาหลและอาณาจักรถูกสั่นคลอน ในควันไฟเราเห็นการตายของเผด็จการ ในเถ้าถ่านเราเห็นการล่มสลายของหอคอย นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของมอนสเต็กยุคใหม่ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครได้ขึ้นครองบัลลังก์อีกเลย